สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่ Sirirat Organic Garden นะคะ วันนี้จะพาเพื่อนมาอัปเดตต้นพริกกะเหรี่ยงนะ ต้นพริกกะเหรี่ยงที่พี่สิริได้ปลูกไว้ในกระถางนะคะ ปลูกไว้ในกระถาง แล้วก็นี่ อันนี้คือ พริกกะเหรี่ยงที่พี่สิริเอามา ลงปลูก ไว้ในกระถางแล้วก็เด็ดยอดเนาะ พี่สิริเคยแชร์ว่า ใครที่ปลูกพริกเนาะอยากให้ต้นกล้าพริก เจริญเติบโต ขยายต้นเนาะขยายต้นขยาย กิ่งก้านได้ดีก็คือต้องเด็ดยอดนะต้องเด็ดยอดถ้าเด็ดยอดแล้วเนี่ย ต้นกล้าพริกก็จะมีการขยายต้นเนาะได้ดีนี่ ก็พี่สิจะเดี๋ยวซูมให้เพื่อนดูเนาะนี่ ในกระถางนะคะ ก็มีอันนี้พี่สิริก็เองไป จับภาพตรงนี้ ไปดูมาจาก ช่องเกษตรของเพื่อนนะคะ ดูจาก หลายๆช่องแล้วก็ไปดูของ น้องบุ๋มเนาะ มาดามทำสวน น้องบุ๋ม อยู่ที่ ซิดนีย์ออสเตรเลียนะไม่ใช่ออสเตรียออสเตรเลีย ไม่ได้อยู่ซิดนีย์อยู่ เมืองอะไรก็ไม่รู้พี่สิจำไม่ได้ น้องบุ๋มปลูกพริกงามมากแล้วก็พริกดกมาก พี่สิดูช่องของน้องมาติดตามช่วง ที่น้องทำสวนปลูกพริกเนี่ยนะ น้องก็ปลูกแล้วก็เก็บไปตากแห้งกินเองไม่ไปซื้อนะ น้องปลูกกินเองนะผักหลายๆชนิดน้องก็ปลูกเองน้องบุ๋มนะ ช่องมาดามทำสวนนะคะนี่ น้องก็ปลูกงามเนาะแล้วเวลาเขาปลูกพริกเขาก็จะเด็ดยอดเนาะเด็ดยอดให้ ต้นพริกมันแตกเห็นไหม นี่มันก็แตกมันจะแตกกิ่งแตกยอดออกมาใหม่ นี่พี่สิริก็ได้มา2กิ่ง3กิ่ง3ยอดนะ3ยอด นะคะนี่พริกกะเหรี่ยงนะเป็นพริกกะเหรี่ยงไม่ได้เป็น พริกอื่นนะนี่พริกกะเหรี่ยงเนี่ยเห็นไหมคะแตกยอดแตกอยู่ นี่ก็แตก กำลังแตกนะจ๊ะเห็นไหม อ่ะก็มาอัปเดตเนาะใครที่ ปลูก พริกนะไม่ว่าจะปลูกในกระถางหรือว่าปลูกลงดินให้เด็ดยอดเนาะเด็ดยอดแล้วต้นกล้าพริกจะแข็งแรงแล้วก็ ต้นก็จะมีการแตกยอดขยาย เติบโตได้เร็วขึ้นนะแต่ถ้าไม่เด็ดยอดต้นพริกจะโตช้านะเพื่อนๆนะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเคล็ดลับของเพื่อนเพื่อนชาวเกษตร ก็เอามาแชร์เนาะพี่สิริก็เอามาแชร์กับเพื่อนๆที่ทำสวนแบบปลูกผักปลูกกินเองเนาะปลูกกินเองไม่ได้เป็นพืชไร่สวนเศรษฐกิจนะไม่ได้ปลูกไม่เป็น ธุรกิจนะ ก็สำหรับคนที่ปลูกกินเองนะคะปลูกกินเองแล้วก็อยากปลูกเอาไว้ที่ กินผักแบบปลอดสารนะคะเนี่ยก็คือ เคล็ดลับสิ่งง่ายๆพี่สิริก็มาแชร์นะคะเอามาแชร์บอกเพื่อนๆนะ แล้วก็สำหรับวันนี้นะคะ สำหรับวันนี้ก็จะพาเพื่อนมา รดน้ำผักเนาะ มารดน้ำผักแต่ว่า อันนี้ก็ มาอัปเดตพริกกะเหรี่ยงให้เพื่อนดูก่อนนะคะดูก่อนว่า ถ้าเราเด็ดยอดนะต้นพริกก็จะแตกยอดแตกกิ่งแตกก้านได้ดีเหมือนกับถ้าเขาแตกยอดแตกกิ่งแบบนี้แสดงว่ารากเขาเดินนะเราจะรู้เลยว่ารากเขาเดินได้ดีมาก นะแต่ถ้า ไม่มีการพัฒนานะไม่มีการพัฒนาต้นไม้ ไม่แตกยอดแตกใบมีแต่ยาวไปเรื่อยๆแสดงว่ารากเขาเนี่ย ไม่ค่อยได้แตกกระจายออกหาอาหารนะคะแต่เนี่ยเขาแตกยอดแตกกิ่งเราเด็ดยอดแล้วเขาแตกยอดขึ้นมาใหม่ 3-4 ยอดแสดงว่าการเดินขยายของรากของเขาดีมากนะคะดีมากนะ ค่ะก็เป็นทิศทางที่ดีนะที่เราเลี้ยงแล้วก็ต้นพริกได้เริ่มขยายเนาะเริ่มขยายเริ่มโตนะเดี๋ยวเราก็จะได้ เตรียมแปลงปลูกนะอันนี้คือเลี้ยงไว้ในกระถางเนี่ยเลี้ยงก่อนอันนี้ไม่ค่อย มีแตกนิดๆอ่ะเดี๋ยวต้องรอต่อไป อันนี้รอต่อไปยังไม่ชัดแต่ว่าเริ่มแตกขยายเหมือนกันแต่ว่าไม่โตเท่าต้นนี้ อ่ะเดี๋ยววันนี้ก็จะพาเพื่อนไป ทำปุ๋ยรดน้ำผักกันค่ะ ไปเลยจ้ะ นี่คือน้ำซาวข้าวนะคะเพื่อนน้ำซาวข้าวของพี่สิริที่ ได้เก็บเอาไว้ทุกวันนะที่มีการหุงข้าววันนี้พี่สิริจะใช้ น้ำซาวข้าว ใช้น้ำซาวข้าวกับ ผงชูรส นะ ผงชูรส ใช้ผงชูรส1ช้อนแกง อันนี้เป็นสูตรสำหรับ บำรุงพืชผัก ให้ ใบเขียว นะใบเขียวเพิ่มแร่ธาตุสารอาหารในดินนะให้ดินได้มีสารอาหารไปเลี้ยงดูพืชนะให้พืชผักของเราก็ แตกยอดแตกใบนะคะแตกยอดแตกใบ เราให้ปุ๋ยเราต้อง โดยเฉพาะเป็นปุ๋ยอินทรีย์ นะอาทิตย์หนึ่งนะ อาทิตย์หนึ่งต้อง ดูแลให้ปุ๋ยให้อาหารนะ ก็อย่างน้อยก็ต้องมีเวลาให้ก็ประมาณ อาทิตย์ละ 2-3 วันนะ คืออาทิตย์หนึ่งละ 2-3 ครั้งนะ 2-3 ครั้งก็คือเราอาจจะ2 วันให้ครั้งหนึ่งนะอันนี้เป็นน้ำหมักกล้วยเพิ่มแร่ธาตุ สารอินทรีย์นะก็คือ ฟอสฟอรัสโพแทสเซียมนะแคลเซียมอยู่ในนี้หมดนะนี่ จะใส่ลงไปในน้ำซาวข้าวนี้พี่สิริจะใช้2ถ้วยนะ แล้วก็อันนี้เป็น น้ำหมักสับปะรด น้ำหมักสับปะรดเนี่ยจะไปเพิ่มมวลจุลินทรีย์ ในดินนะเพราะว่าในสับปะรดเนี่ย มีจุลินทรีย์จาก ตาของสับปะรดนะพี่สิริจะใช้แค่ถ้วยเดียว เมื่อกี้ตวงไม่เต็มเพิ่มอีกนิดนึงนะ ในตาสับปะรดเนี่ย มีจุลินทรีย์ เยอะมากนะคะมีจุลินทรีย์เยอะมากๆในตาของสับปะรดเนาะใครที่เคยดูที่พี่สิริทำน้ำหมักสับปะรดจะรู้ว่า พี่สิริทำน้ำหมักสับปะรดแบบ ไม่ได้ใช้จุลินทรีย์ จากตัวอื่นนะเราใช้วิธีการหมักเพื่อให้ ใช้น้ำตาลเนาะใช้น้ำตาล ไปเป็นอาหารของจุลินทรีย์ที่อยู่ในตาสับปะรดให้เกิดการขยายตัว นะเกิดการขยายตัวแล้วก็ เพิ่มมวลจุลินทรีย์เยอะขึ้นในน้ำหมักจุลินทรีย์แล้วเราก็ถึงจะนำไปใช้กับ พืชผักในสวนนะเพราะว่าเราจะไปเร่งการเจริญเติบโตเร่งมวลจุลินทรีย์ในดินเพื่อให้ดินเราเกิดความร่วนซุยนะคะเนี่ยดูน้ำหมัก กล้วย น้ำหมักกล้วยไหมน้ำหมักเปลือกกล้วย น่าใช้มากเพื่อนเพราะว่าเชื้อเดินดีมากเนี่ย ใครที่ปลูก ผลไม้นะ ผลไม้เป็น พืชผักผลก็ได้นะ ฟักทองนะฟักทองบวบ ผลไม้ละมุดนะคะละมุดส้ม นะแล้วก็ชมพู่ นะหลายๆอย่างเนาะ คือที่พี่สิได้ลองใช้จากที่บ้านสวนนะคะ ปรากฏว่า ลูกผลโตนะลูกผลโตนะมะม่วงด้วยนะโตแล้วก็ติดผลเร็วนะติดผลเร็วแล้วก็ติดเยอะด้วยนะคะเนี่ยมะนาวนะ เอาไปลดลาดเลยเพื่อนทำในน้ำหมักกล้วยนะน้ำหมักกล้วยทำง่ายๆทำเหมือนกับชื่อเขาเลยแหละแบบกล้วยกล้วยอ่ะทำง่ายๆเองน้ำหมักกล้วยนะคะไม่ได้ยุ่งยากก็นำเปลือกกล้วยมานำกล้วยสุกงอมมาผสมกับ น้ำซาวข้าวหรือน้ำหมักข้าวนะใช้ข้าวหนึ่งถ้วยหนึ่งถ้วยนะหนึ่งถ้วยนี้ก็ได้นะแล้วก็ เปลือกกล้วยนะเปลือกกล้วยแล้วก็กล้วยสุกงอมที่เราไม่ทานนะประมาณ1กิโลนะแล้วก็นะเอาข้าวเหนียวนะเอาข้าวเหนียว1ถ้วยตวงแบบนี้ก็ได้นะคะแล้วก็ใช้ น้ำ นะใช้น้ำ1ลิตรนะคะเปลือกกล้วย1กิโลน้ำ1ลิตรแล้วก็น้ำตาล1ถ้วยตวงเนี่ยนะคะ แล้วก็ น้ำตาลนะแล้วก็มีน้ำตาล นะน้ำตาลเราก็ใช้1กิโลก็ได้หรือว่าครึ่งกิโลก็ได้นะ1ถ้วยก็ได้ นะแล้วก็ทำการผสมนะแล้วก็หมักมีวิธีการทำในช่อง Sirirat Organic Garden วิธีการทำจุลินทรีย์เปลือกกล้วยง่ายๆง่ายมากนะคะทำเลยนะคะแล้วเราก็หมักเอาไว้นะ30วันหรือ15ตอนนี้พี่สิริหมักแค่15วันเองน้ำหมักเปลือกกล้วยก็ใช้ได้แล้วเนี่ยนะ15วัน นะ15วันหรือ1สัปดาห์ก็ใช้ได้เพราะว่ามันร้อนร้อนนะจุลินทรีย์เดินดีพอจุลินทรีย์เดินดีมันก็จะช่วยย่อยสลายเอนไซม์เปลือกกล้วยนะแล้วก็เนื้อกล้วยแล้วก็ข้าว นะก็ย่อยสลายเร็วนะย่อยสลายเร็วแล้วจุลินทรีย์ก็เพิ่มมวลขึ้นมาเยอะเราก็ลดลาดพืชผักเราได้นะคะเพื่อนทำง่ายๆง่ายมากนะเนี่ยเสร็จแล้วปุ๋ยของพี่สิริก็เตรียมน้ำเอาไว้เนี่ยทั้งหมดเนาะ อันนี้น้ำ20ลิตรแล้วก็ผสมลงไปแล้วก็ลดลาด นะเนี่ยคือวิธีการทำปุ๋ยอินทรีย์แบบง่ายๆของพี่สิริแล้วผักก็งามนะคะผักก็งาม ง่ายๆเองนะคะเห็นไหมคะ นี่คือปุ๋ยของพี่สิริ ไม่ต้องมีต้นทุนนะ ไม่ต้องมีต้นทุนกระสอบละ 2,000 นะคะพี่สิริใช้ ต้นทุนจากในครัวเลย นะอะไรที่เหลือ มีใช้เหลือกินในครัวเรือน นะ เราก็มาทำปุ๋ยหมักปุ๋ยเป็นปุ๋ยหมักเศษอาหารก็ได้นะคะเพื่อนเนี่ยลดลาดลงไปแบบนี้ ง่ายๆ ไม่ต้องยุ่งยาก ก็สำหรับคลิปนี้นะคะพาเพื่อนมาแชร์วิธีการทำปุ๋ยน้ำ อินทรีย์ของพี่สิทำแบบง่ายๆนะคะ คือเราก็วิธีการบำรุงพืชพันธุ์ผัก ให้มีใบเขียวนะคะให้มีใบเขียวแล้วก็มี ดิน พร้อมปลูกที่ร่วนซุยนะคะโดยเฉพาะหน้าร้อนเนี่ยถ้าเรา เลี้ยงพืชนะคะเลี้ยงพืชแล้วเราให้ปุ๋ยเนาะเป็นปุ๋ยอินทรีย์แบบเนี้ยต้นไม้ไม่ค่อยโทรมนะต้นไม้ก็ไม่ค่อยโทรมไม่ค่อยเหี่ยวนะเขาก็จะเหมือนกับว่าเขามีแหล่งธาตุสารอาหารอยู่ในดินตลอดเวลาเพราะว่าเราพอเราใช้ปุ๋ยอินทรีย์ลดลาดเนี่ยเราเหมือนเราจะเพิ่มอาหารให้กับดินทุกวันนะต้นไม้ก็ ไม่เฉา ก็เปรียบเหมือนกับมนุษย์เช่นเดียวกันเนาะเราได้อาหารที่บำรุงร่างกายแล้วก็บำรุงสมองทุกวันเราก็ไม่เหน็ดเหนื่อยนะไม่เหน็ดเหนื่อยสมองเราก็ทำงานได้ดีใช่ไหมคะเพื่อน นะสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้นะคะอากาศร้อนๆนะคะอากาศร้อนๆก็ขอให้เพื่อนๆนะคะขอให้เพื่อนๆทุกๆคนดูแลสุขภาพนะคะดื่มน้ำเยอะๆนะคะดื่มน้ำเปล่านะดื่มน้ำเปล่าเยอะๆอย่างน้อยเนี่ยเราก็ต้องดื่มน้ำ วันหนึ่ง1 ขวดลิตรหรือพอมันร้อนมากเราอาจจะกินวันละ2 ขวด2 ขวดลิตรนะคะก็ให้กินน้ำที่ เป็นน้ำดื่มนะน้ำดื่มก็คือไม่ต้องให้เย็นมากนะคะเป็นอุณหภูมิที่อาจจะเย็นขึ้นมาหน่อยเพราะว่าตอนนี้อุณหภูมิในอากาศชั้นอากาศเนี่ยบางวันก็39แล้วก็บางวันก็40นะ ก็มีบางจังหวัดที่ ทะลุไปถึง40แล้วนะ40แล้วนี่ฮอตมากนะคะฮอตมากๆนะคะคนไทยถ้าอยู่ถึง40นี่นะ มันจะมีปัญหาเรื่องโรคนะ จะมีเรื่องโรคมาจากความร้อนก็คือ heat stroke นะคะ heat stroke เนี่ยเป็นโรคที่อันตรายสำหรับเมืองร้อนแต่ว่าประเทศไทยไม่ได้เป็นเมืองร้อนขนาดนั้นแต่คนที่ทำงานอยู่กลางแจ้งอยู่กลางอากาศที่ร้อนมากก็จะมีผลเสี่ยงต่อการเป็นโรคนี้นะคะเพราะฉะนั้นเมื่ออากาศร้อนมากสมควรที่จะอยู่ในร่มนะสมควรที่อยู่ในร่มแล้วก็ดื่มน้ำเยอะๆนะคะค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้นะคะเจอกันใหม่คลิปหน้า พี่สิริก็ เป็นกำลังใจให้กับ คนใช้แรงงานนะให้สู้ๆค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีจ้า